สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการประมงประจำปี 2564 นะครับผม วันนี้ผมประมุขลือแก้วมา นักวิชาการประมงชำนาญการพิเศษ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดพะเยานะครับผมก็ ขอนำเสนอ นะครับงาน วิจัย นะครับผม เรื่องความหลากหลายความชุกชุม ความหลากหลายความชุกชุม ในการแพร่กระจายของลูกปลาวัยอ่อนและลูกปลาในบึงขนาดใหญ่ หรือว่าแก้มลิงที่เชื่อมกับลำน้ำก่ำ นะครับผมก็งานวิจัยครั้งนี้นะครับผม มีผู้ร่วมวิจัยอยู่ 4 คนนะครับผมก็คือ ท่านแรกก็ท่านธนวัฒน์ชัชวาลธาตรีนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด สกลนครนะครับผม นายวรปัตร เหาะเจริญนักวิชาการประมง ปฏิบัติการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดขอนแก่นนะครับคุณสอนชัยเทียนโสมนะครับนักวิชาการประมงชำนาญการนะครับศูนย์วิจัยและพัฒนาประมง พัฒนาการเพาะเลี้ยงประมงน้ำจืดนครพนมนะครับและผมประมุขลือแก้วมานะครับผม นักวิชาการประมงชำนาญการพิเศษนะครับผม ปัจจุบันก็ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด พะเยานะครับผม ครับ ไอ้ลุ่มน้ำก่ำนี้เป็นลุ่มน้ำย่อยของแม่น้ำโขงจุดเริ่มต้นจากหนองหานจังหวัดสกลนครไหลไป ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับผมออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ถึงแม่น้ำโขงที่บ้านน้ำก่ำตำบลน้ำก่ำอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมรวมระยะทางที่123 กิโลเมตรนะครับผมในหลวงรัชกาลที่ 9ทรงมีพระดำริให้กรมชลประทานพิจารณาโครงการลุ่มน้ำก่ำ นะครับผมโดยท่านพระองค์ท่านได้ วาดโครงการด้วยพระองค์เองนะครับผมก็ พระองค์ท่านเรียกตัวภาพที่พระองค์ท่านเขียนว่าตัวยึดถือนะครับผม ครับวัตถุประสงค์นะครับผมก็ ประกอบด้วยข้อ1นะครับศึกษาชนิดปริมาณและการแพร่กระจายของลูกปลานะครับ2ศึกษาดัชนีทางนิเวศวิทยา นะครับแล้วก็3คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลพื้นฐานในการจัดการทรัพยากรประมงในลุ่มน้ำก่ำนะครับผม ครับวิธีดำเนินการผม วางแผนเก็บตัวอย่าง โดยคัดเลือกบึง ตั้งแต่ตอนบนตอนกลางตอนล่างน้ำก่ำนะครับเป็นบึงขนาดใหญ่มากกว่า100ไร่ ให้ครอบคลุม นะครับผมก็ได้จำนวน7จุดสำรวจนะครับผม สุ่มตัวอย่างอยู่8เที่ยวสำรวจนะครับผมก็ มีอยู่ 7 บึงนะครับ ก็ตั้งแต่ติดหนองหานก็บึงไฮนะครับจุดที่ 2 ก็บึงคันที่ 3 บึงกลางที่ 4 บึงแต้ นะครับที่ 5 หนองท่าเรือที่ 6 หนองปลาขาว นะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายที่จุดที่ 7 ที่หนองสังนะครับ ผมอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม นะครับ วิธีดำเนินการผมใช้อวน ตาทีนะครับ ผมช่องตาประมาณ 1 มิลนะครับ ลากบริเวณ จุดเก็บตัวอย่างจำนวน 3 ซ้ำนะครับ ผมทาง 7 บึงนี้นะครับ ผมเก็บตัวอย่าง 8 ครั้งต่อปีโดยใช้ โดยจำแนก โดยใช้ ระบบ ทางอนุกรมวิธานของเนลสันนะครับ ผม เสร็จแล้วก็นำข้อมูลที่ได้นะครับ ไปจำแนกชนิดนับจำนวนและนำลูกปลาปรับข้อมูลให้เป็นตัวต่อ 100 ตารางเมตรนะครับ ผมหาดัชนีทางนิเวศก็มีดัชนีความชุกชุม ดัชนีความสม่ำเสมอ ดัชนีความหลากหลาย และก็ วิเคราะห์การจัดกลุ่มประชาคมสิ่งมีชีวิตนะครับ Cluster Analysis ผลการศึกษานะครับชนิดปลา ที่พบนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกา 2560 จนถึงกันยา 2561 พบว่า ในจุดเกิดสำรวจ มี ปลาอยู่8อันดับ 23 วง 61 ชนิดนะครับผมโดยพบมากที่สุดในจุดสำรวจที่ 6 นะครับ 37 ชนิด รองลงมาในบึงคันบึงแต้นะครับ พบลูกปลา 35 ชนิดเท่ากันนะครับ แล้วก็บึงกลาง หนองท่าเรือแล้วก็บึงไฮพบลูกปลา 33 ชนิด 30 ชนิด แล้วก็ 25 ชนิดตามลำดับ น้อยที่สุดในพบที่หนองสังนะครับ 24 ชนิดนะครับ ตามกราฟเลยนะครับผม จำนวนชนิดตามเดือนสำรวจเราพบว่าเดือนพฤศจิกาพบสูงสุดนะครับ 40 ชนิดนะครับรองลงมาก็มกรากับมีนานะครับ พบ 36 และ 32 ชนิดตามลำดับนะครับ ผมเดือนพฤษภาและเดือนมิถุนาก็ 30 ชนิดเท่ากันนะครับ เดือนกรกฎาคม 28 ชนิด แล้วก็น้อยที่สุดในพบในเดือนสิงหาและเดือนกันยาพบเพียง 25 ชนิดเท่านั้นนะครับ ตามกราฟเลยครับ ปริมาณและการแพร่กระจายรายเดือนนะครับผม เราพบลูกปลาเฉลี่ยทั้งหมดนะครับ 639 ตัวต่อ 100 ตารางเมตรนะครับ สูงสุดในเดือนกันยานะครับ 267 ตัวต่อ 100 ตารางเมตร รองลงมาสิงหาพฤศจิกายนนะครับ มิถุนายน พฤษภาคม กรกฎาคม มีนาคม พบความชุกชุมที่ 114 57 45 43 42 35 ตัวต่อ 100 ตารางเมตรตามลำดับนะครับผม ก็ <coughs> พบน้อยที่สุดในเดือนมกรานะครับ 31 ตัวต่อ 100 ตารางเมตรนะครับผมตามกราฟเลยนะครับ การแพร่กระจายตามรายสถานีนะครับ พบสูงสุดที่หนองปลาขาวนะครับ 140 ตัวต่อ100 ตารางเมตรนะครับ ก็ค่อนข้างมีความแปรปรวนสูงนะครับรองลงมาที่บึงไฮหนองท่าเรือบึงกลางหนองสัง บึงแต้มีความชุกชุมของลูกปลาเฉลี่ยที่ 143 128 101 50 41 นะครับ ตัวต่อ 100 ตารางเมตรตามลำดับนะครับผม จุดสำรวจที่มีความชุกชุมของลูกปลาน้อยที่สุดก็คือบึงคันนะครับผมที่ 41 ตัวต่อ 100 ตารางเมตรนะครับ ตามกราฟเลยครับ ดัชนีบ่งชี้ทางนิเวศวิทยานะครับ เราพบความชุกชุม ที่ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 5.825 นะครับ มีค่าพิสัยอยู่ที่ 4.586 นะครับ ถึง 6.720 นะครับ มีค่าสูงสุดอยู่ที่ บึงไฮนะครับผม และ น้อยที่สุดอยู่ที่หนองสังนะครับผมตามเดือนสำรวจมีค่าเฉลี่ยที่ 5.797 นะครับผม มีพิสัยอยู่ที่ 4.545 นะครับ 7.308 นะครับ มีค่าสูงสุดในเดือนพฤศจิกาและน้อยสุดในเดือนกันยา ดัชนีความเท่าเทียมที่ 0.792 นะครับ มีค่าพิสัยอยู่ที่ ตามจุดสำรวจนะครับ 0.724 ถึง 0.852 มีค่าสูงสุดในจุดสำรวจที่ 1 นะครับ บึงไฮ ต่ำสุดในจุดสำรวจที่ 5 หนองท่าเรือ ส่วนตามเดือนสำรวจมีค่าเฉลี่ย อยู่ที่ 0.817 นะครับ มีค่าพิสัยอยู่ที่ 0.618 ถึง 0.887 นะครับ มีค่าสูงสุดในเดือนพฤษภา น้อยสุดในเดือนกันยานะครับ ดัชนีความหลากหลายมีค่า เฉลี่ยตามจุดสำรวจอยู่ที่ 2.718 นะครับ มีค่าพิสัยอยู่ที่ 2.415 ถึง 3.030 มีค่าสูงสุดในจุดสำรวจที่ 2 บึงคัน และต่ำสุด ในจุดสำรวจที่ 4 บึงกลาง ส่วนตามเดือนสำรวจมีค่าเฉลี่ย ตามเดือนสำรวจที่เท่ากับ 2.8 นะครับ มีค่าพิสัยอยู่ที่ 1.991 ถึง 3.192 มีค่าสูงสุดในเดือนพฤศจิกาและ น้อยสุดในเดือนกันยายนนะครับ มาดูในส่วนของการจัดกลุ่มความคล้ายคลึงนะครับผม ก็ถ้าดูตามเดือนสำรวจนะครับ สัมประสิทธิ์ความคล้ายคลึงที่ 67%ก็มี 5 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็จุดสำรวจที่ 2 กลุ่ม 2 จุดสำรวจที่ 3 จุดสำรวจที่ 7 นะครับ ผมบึงกลางหนองสังแล้วก็กลุ่ม 3 หนองปลาขาวนะครับ จุดสำรวจที่ 6 กลุ่มที่ 4 จุดสำรวจที่ 1 บึงไฮจุดที่ 5 จุดสำรวจที่ 4 บึงแต้และจุดสำรวจที่ 5 หนองท่าเรือนะครับผม ตามเดือนสำรวจนะครับ ค่าสัมประสิทธิ์ที่73%แบ่งเป็น 6 กลุ่มนะครับผม กลุ่มแรกก็เดือนกันยากลุ่มที่ 2 เดือนสิงหากลุ่มที่ 3 เดือนมีนากลุ่มที่ 4 นะครับพฤษภามิถุนากรกฎานะครับมี 3 เดือน กลุ่มที่ 5 นะครับเดือนพฤศจิกาและกลุ่มที่ 6 เดือนมกราคมนะครับผม เรามาสรุปและวิจารณ์ผลนะครับ เราพบพันธุ์ปลาอยู่ 8 อันดับ 23 วง 61 ชนิดนะครับ เป็นปลาเศรษฐกิจ 27 ชนิดนะครับผมปลากายสลับสลาดตะเพียนขาวกระสูบจุดกระสูบขีดไส้ตันตาแดงตาขาวกระมัง สร้อยนกขาวสร้อยขาวกระทุงเหนียวลากกล้วยบูทรายขยงใบข้าวกดเหลืองขยงข้างลายขยงข้างลายขีดยาวปีกไก่ชะโอนปลานางช่อนชะโด กระทิงหลดลายหลดจุดหมอช้างเหยียบและปลานิลนะครับ ในการสำรวจครั้งนี้พบปลาต่างถิ่นชนิดก็คือปลานิล นะครับ ในการสำรวจเราพบปลาอยู่ 29,000 ตัวนะครับ แต่ว่ามาเฉลี่ย 639 ตัวต่อ 100 ตารางเมตรนะครับผม ผลสำรวจในเดือนกันยามีความชุกชุมสูงสุดอยู่ที่ 267 ตัวต่อ 100 ตารางเมตร นะครับ เดือนมกราน้อยสุดนะครับที่ 31 ตัวต่อ 100 ตารางเมตรนะครับ จุดสำรวจที่ 6 หนองปลาค้าวมีความชุกชุมสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 140 ตัวต่อ 100 ตารางเมตร และจุดสำรวจน้อยสุดคือจุดสำรวจที่ 2 บึงคันมีความ ชุกชุมเฉลี่ยอยู่ที่ 41 ตัวต่อ 100 ตารางเมตร แต่ความน่าสนใจอยู่ดูที่กราฟนะครับผม ตัวที่มีพื้นที่มากกว่า ที่ได้ปลามากกว่า 100 ตัวต่อ 100 ตารางเมตรนะครับ มีจุดที่ 1 บึงไฮบึงกลาง จุดที่ 3 หนองท่าเรือ จุดที่ 5 แล้วก็หนองปลาขาว ตัวนี้น่าจะ นำเสนอให้ทาง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ผมดูในส่วนของการจัดการตัวนี้นะครับ ผม อาจจะดูแลเป็นพิเศษทำเป็นเขตอนุรักษ์หรือชุมชนมีส่วนร่วมอะไรก็ตามนะครับ ผม ดัชนีความหลากหลายนะครับ อยู่ที่ 2.7 นะครับ แล้วก็มีค่าเฉลี่ยตามเดือนสำรวจอยู่ที่ 2.8 อันนี้ผมดูแล้ว มันค่อนข้างจะมากนะครับ ถ้าเทียบจากการศึกษาของผมในปี 2551 ที่หนองหานนะครับ ผมพบ ตอนนั้นดู ค่าความหลากหลายอยู่ที่ 1.5 ซึ่งมันก็เหมาะสมนะครับ แต่ครั้งนี้ มีถึง 2.7 นะครับผม 2.7 2.8 ก็ ถือว่าสูงนะครับผม แล้วก็น่าจะเป็น ตัวบ่งชี้ว่า ควรจะให้ความสำคัญในส่วนของแก้มลิงในส่วนนี้นะครับผม สรุปและวิจารณ์ผลในส่วนของ ความ อีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของความคล้ายคลึงนี้ ตามจุดตามเดือนสำรวจนะครับผมที่น่าสนใจอยู่ที่กลุ่มที่4ครับผม เดือนกลุ่มนี้มี เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาตัวนี้ มันเห็นแนวโน้มว่ากลุ่มนี้นะครับผมถ้าไปดูข้อมูลเราจะพบว่า มันพบ ปลาค่อนข้างจะเยอะนะครับผม แล้วก็ถ้าดูฤดูกาลเป็นฤดูฝนนะครับมันเป็นข้อมูลที่ support ในส่วนของ การจัดการมีส่วนร่วมที่จะอนุรักษ์รักษาในส่วนของห้วงเวลาที่เหมาะสมในการที่จะดูแลปลา ในบริเวณนี้นะครับผมมีข้อเสนอแนะอยู่2ข้อนะครับผมคิดว่าข้อมูลที่ได้พบชนิดปลาถึง16 61 ชนิดนี้นะครับควรนำข้อมูลเนี่ย ให้เผยแพร่แก่ภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็น ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการวางแผนพัฒนาลุ่มน้ำก่ำ ในการที่จะเพิ่มกำลังผลิตทรัพยากรประมงในอนาคตต่อไปนะครับผม อันที่สองผมคิดว่าตัวเนี้ย มันเป็นงานวิจัยที่ใหม่แล้วก็เป็นปัจจุบันนะครับคิดว่าน่าจะเหมาะสมที่จะเป็น นำไปใช้ในโครงการวิจัยที่นำไปใช้ประโยชน์ของกองวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดกรมประมงที่ผมเคยทำมาแล้วนะครับใน แม่น้ำสงครามก็ดีหรือว่าอะไรน้ำก่ำก็ดีนะครับก็ตัวนี้ก็เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับผม สุดท้ายนะครับขอขอบพระคุณหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนน้ำอูนนะครับคุณนิพนธ์ บุญเมืองแสนนะครับผมที่ช่วยในการเก็บข้อมูลนะครับผมทีมงานศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดขอนแก่นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับท่านได้ช่วยผมใน การจำแนกตัวอย่างนะครับผมจำแนกชนิดจำแนกตัวอย่างนะครับผม ก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในงานวิจัยครั้งนี้นะครับผม ขอ จบ การนำเสนองานวิจัย เพียงเท่านี้ครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ